อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน ออกหากินล่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน เพื่อนๆพบหน้าพี่น้องพ้องหมู่ ต่างมาดูรายการสุขสันต์เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น เพื่อนผองมากัน ยินดีปรีดา บางร้องบางร้องบางเล่นบางเล่นทั้งเต้น ส่งภาษา ขับขานเจรจา เลิงลา กับขุนทอง เจ้าขุนทองหุยหาหุยหา เจ้าขุนทองเจอเจ้าเจรจา เจ้าขุนทองหุยหาหุยหา บางร้องบางร้องบางเล่นบางเล่นทั้งเต้น สองภาษา ขับขานเจรจา เริงลา กับขุนทอง เจ้าขุนทองหุยหาหุยหา เจ้าขุนทองเจอเจ้าเจรจา เจ้าขุนทองหุยหาหุยหา บางร้องบางร้องบางเล่นบางเล่นทั้งเต้น ส่งภาษา ขับขาน เจรจา เลิงลา กับขุนทอง อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน หอกหากินล่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน เพื่อนๆพ้องหน้าพี่น้องพ้องหมู่ ต่างมาดูรายการสุขสันต์เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น เพื่อนผองมากัน ยินดีปรีดา บางร้องบางร้องบางเล่นบางเล่นทั้งเต้น ส่งภาษา ขับขานเจรจา เลิงลา กับขุนทอง